ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มางานว่าวครับพี่น้องอยู่บุรีรัมย์เนาะ อำเภอห้วยลาดครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้เพิ่นมีการแข่งว่าวเนาะตอนนี้ก็กำลังปล่อยว่าว ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง เป็นว่าวยักษ์ว่าวใหญ่ครับพี่น้องกำลังแข่งว่าวใหญ่เนาะ เป็นว่าวเฮ็ดแบบโบราณโบราณเฮากับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องว่าสิขึ้นดีบ่ เป็นบุญประเพณีงานว่าวครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเบิ่งในเพิ่นเนาะ งานว่าวหาเบิ่งได้ยากครับพี่น้อง ว่าวเนาะหาเบิ่งได้ยากผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเบิ่งครับพี่น้อง คนมักแล่นว่าวเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ในอยู่ในท้องฟ้าแล้วครับพี่น้องขึ้นอย่างสูงเลยครับ แต่ว่าลมน้อยครับมื้อนี้ ว่าวมันใหญ่เนาะขึ้นยากแน่เพราะลมมันน้อยครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เป็นการแข่งขันว่าวแอกครับพี่น้อง ว่าวแอกโบราณโบราณเนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่า ว่าวเพิ่นสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นชื่อว่าวแอกเนาะ เฮ็ดแบบโบราณโบราณเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็วาดภาพสีสันใส่อย่างงามนะครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆเนาะ กับบ่าวเชียงคานมื้อนี้ผมเองก็มาเฮ็ดคลิปบ่าวให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่ามันหาเบิ่งได้ยากแรงครับพี่น้องว่าว่ามันบ่ค่อยได้เฮ็ดหรือบ่ค่อยได้เล่นคือแต่ก่อนเนาะ ผมเองก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับผม เข้ามาแล้วก็ช่วยให้กำลังใจบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองก็มาบุรีรัมย์ อำเภอห้วยลาดครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานล่ะพี่น้อง ก็เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมตอนนี้ว่าวก็กำลังขึ้นอยู่เนาะ อยู่ในท้องฟ้าก็ครับพี่น้อง แต่ว่าลมบ่ค่อยมีเท่าใดครับพี่น้องก็พอขึ้นพอได้เบิ่งอยู่ครับ ถือว่าขึ้นดีอยู่ครับว่าวเฮ็ดถึกสูตรดีครับพี่น้องขึ้นดี ตามผมเบิ่งเนาะ ขึ้นดีอยู่ครับพี่น้อง ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะเป็นงานว่าวประเพณี ของเพิ่นครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังลงแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าลมบ่ค่อยมีปานใดเพราะว่าว่าวมันใหญ่แฮงครับพี่น้อง น้ำหนักหลายต้องใส่ลงลมแฮงเติบครับจึงสิอยู่ลมเนาะ จึงสิรับลมได้ครับพี่น้องลงแล้วครับพี่น้อง ถือว่าขึ้นขึ้นด้นเติบครับหลังนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งหลังใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันปล่อยว่าวเป็นการแข่งขันเนาะ ปล่อยเรื่อยครับ ตัวนั้นลงตัวนี้ก็ปล่อยขึ้นไปเลยครับพี่น้องกำลังขึ้นครับพี่น้องเออ ขึ้นดีคักเลยครับพี่น้อง เป็นการแข่งขันว่าวแอกครับพี่น้อง ขึ้นดีแฮงครับบ้านเบิ่งติล่ะ ผมบ่ได้ซูมกล้องเนาะ แนมระยะคือมันใกล้แฮงครับพี่น้องก็บ่เป็นหยังก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นภาพที่สวยงามแฮงเนาะ ท้องฟ้าก็สวยงาม ว่าวขึ้นก็งามแฮงครับพี่น้อง เป็นตาเบิ่งแฮงครับพี่น้องโอ้ เป็นภาพที่สวยงามแฮงครับผมว่า ขึ้นดีครับพี่น้อง เออขึ้นคักขึ้นแน่ครับ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งว่าวเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ เพื่อพี่น้องเฮาลูกหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะอยากเบิ่ง ว่าวแบบโบราณโบราณเฮา ก็ยังมีว่าวที่เพิ่นปล่อยแบบโบราณโบราณให้เฮาเบิ่งอยู่คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง พี่น้องเฮาหั้นสิมาเบิ่งก็ก็อยู่บุรีรัมย์เด้อครับพี่น้อง เป็นบุญประเพณีของเพิ่นเนาะเพิ่นจัด ปีละเทื่อครับพี่น้อง จัดปีละหนึ่งครั้งเนาะ ผมเองก็เลยมาเบิ่งในเพิ่นครับพี่น้อง ปีหน้าเห็นเพิ่นประกาศวงหนึ่งว่าสิจัดแบบระบบยิ่งใหญ่เลยครับพี่น้องปีหน้าเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เนาะมื้ออื่นก็จะมีการ แข่งขันการ แกว่งธนูครับมื้ออื่นมีการแข่งขันแกว่งธนูนำครับมื้ออื่น ตอนมื้อนี้ก็มีการแข่งขันว่าวครับพี่น้อง เราก็เบิ่งในการเรื่อยๆเนาะ ว่าวเพิ่นใหญ่อีหลีนะครับพี่น้อง วาดภาพ ใส่ ฝีมือการวาดภาพครับพี่น้องวาดเอาเนาะ ติดกระดาษแล้วก็วาดภาพเป็นสีสันที่งามแฮงครับพี่น้อง ถือว่าฝีมือแฮงเลยนักวาดเนี่ยโอ้วาดงาม ตามผมไปสำรวจเบิ่งนี่งามแฮงครับพี่น้อง วาดภาพได้ดี ออกมาเป็น ศิลปะ งามแฮงครับพี่น้อง ตามผมเบิ่งบ่าวสิงคานเนาะ นี่ก็ว่าวอยู่ในท้องฟ้าครับพี่น้อง หลังนี้ก็ขึ้นดีคือกันครับพี่น้องนี่ กำลังสิลงนี่ ว่ามันบ่ค่อยมีลมเนาะ เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ กำลังสิลงครับพี่น้องเราก็เบิ่งในการเรื่อยๆเพราะว่าลมมันน้อยมื้อนี้ ว่ามันขึ้นบ่อยู่มันรับลมบ่ถึงครับพี่น้อง ว่าวก็ว่าวใหญ่แฮง อ่ะลงแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็เบิ่งหลังใหม่ครับพี่น้องปล่อยเลยจะขึ้นบ่หลังนี้ครับ
เอาโอ้ย
อ้าวเจอเราตั้งข้างครับพี่น้อง
ให้ผมโทษนะ
เอ้า
โทษไอ้คนยืน
เสือกขาดครับ
อยู่ข้างหน้าตรงนี้แหละ
เสือกขาดครับหลังนี้ครับ มัดแล้วยังเนาะ เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม มัดแล้วยังครับ หลังนี้สิขึ้นบ่ครับ เพราะว่าเสือกขาดครับพี่น้องบางนึงแดนด้วยเสือกขาด พอดีเพิ่นกำลังมัดใหม่อยู่ เราก็มาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าสิขึ้นบ่หลังนี้ครับ หลังสีเหลืองอารามเลยครับพี่น้องเอ้า น่าสิมัดเรียบร้อยครับพี่น้องพร้อมแล้ว เอาก็มาลุ้นด้วยกันครับว่าสิขึ้นบ่ครับ อ้าวบ่ขึ้นบ่ขึ้นไปทั้งขางเลยครับไปทั้งขางเอาเรียบร้อยครับพี่น้อง ตกอีกแล้วบางนึงก็ขาดนี่ก็
ไปแล้วนะครับ สงสัยจะหักจริงๆ
น่าสิหักเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
นะครับ